รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
เอาคุยข่าวการเมืองหรือบันเทิงครับเมื่อกี้กับคุณโจธีระนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับก็มีหลายเรื่องนะฮะเรื่องผับเรื่องบาร์ว่าจะเปิดอะไรเดี๋ยวทางสบคเนี่ยอาจจะคุยกันศุกร์นี้นะ
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะมีข้อเรียกร้องเอ๊ะอยากจะเปิดธันวาคมนี้ แม้แต่ก็น่าเป็นห่วงอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
คือนายกตอนนี้เหมือนกับเข่าอ่อนบ่อยๆนะ
โอ้ข้อไม่ดีเหรอคะ
คนก็บอกว่าเอ๊จะอยู่ครบเทอมหรือเปล่า
สะดุดบ่อยสะดุด
สะดุดบ่อยแบบนี้นายกบอกไม่ยุบสภาเดี๋ยวมาว่ากัน
อ่า
เรื่องที่สบคจะคุยนะครับก็มีหลายประเด็นทีนี้มาตรการเรื่องผับบาร์คาราโอเกะหรือสถานบันเทิงเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะน่าจะมีข้อสรุปออกมาแต่เมื่อวานคุณศิระเจนจาคะนี่บอกเลยโอ้โหหน้าสตชแท้ๆนะฮะมีการปล่อยให้เต้นกันกินดื่มกันอย่างเงี้ยไม่แคร์มาตรการโควิดของสบคเลยไปชมคลิปที่คุณศิระเนี่ยนำมาแฉกันซะหน่อยครับ
ที่ที่เปิดไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยตำรวจมีผลประโยชน์ไหม ไม่มีตอบมา ละเว้นไหมตำรวจท้องที่ต้องรับผิดชอบผมจะเชิญ ท่านผบตรซึ่งเดินไปผับนี่ก็ได้ เชิญมาชี้แจง
อืม
เก้าวินาทีสำหรับคลิปนี้นะครับแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นคลิปเก่าคลิปใหม่นะ
อืม
นะฮะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่คงสะดุ้งพอสมควรเพราะอะไรเหมือนกับอยู่หน้าถ้ำเสือเลย
ค่ะ
อยู่ข้างหน้าเลยตรงห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะครับ เมื่อวานเนี่ยที่คุณศิระออกมาเนี่ยโอ้โหดูสิถ้าภาพแบบนี้นะคุณผู้ชม
อืม
ไม่ต้องสืบเลย โควิดน่ากลัวมากๆถ้าเป็นแบบนี้นะ
อืมกลัวจะเกิดคลัสเตอร์อ่ะ
ใช่นะครับคุณศิระเขาก็เลยเอามาเรียกร้องในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน บอกได้รับร้องเรียนมาเนี่ยเป็นคลิปสถานบันเทิงหลายแห่งนะ เอามาเปิดอยู่แล้วโอ้โหตั้งอยู่หน้าสตชแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเรียกร้องตำรวจในท้องที่รับผิดชอบนะครับ และทางผบตรต้องตอบคำถามเดี๋ยวเลยจะเชิญมาเชิญทั้งผบตรเชิญทั้งผู้กำกับสน.ปทุมวันเนี่ยมาชี้แจงในกรรมาธิการ ว่าอย่างเงี้ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เข้าข่ายผิดกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดหรือไม่นะครับ จริงๆบางคนก็บอกหรือจะเป็นคลิปเดิมเพราะก่อนหน้านี้เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรก
อืม
นะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยมีร้านที่หน้าสตชก็เปิดท้าทายกฎหมายเหมือนกัน สิบเก้า ตุลาคมมีร้านอาหารทาปัสนะครับในห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเจ้าที่ไปตรวจสอบก็มีการฝ่าฝืนจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีเว้นระยะห่างเลยให้ลูกค้ามานั่งใช้บริการ และในโซเชียลก็แชร์กันอีกนะเป็นภาพลูกค้านั่งแออัดยัดเยียดในโซนกรูฟของเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยนะครับแล้วที่น่าตกใจเขาบอกเนี่ยพบคลัสเตอร์ใหม่ใจกลางกรุงเทพ นี่คือโซเชียลนะครับ ทางกทมไปตรวจสอบ ยืนยันว่าจริงๆนะมีคนติดเชื้อโควิดหนึ่งคนเท่านั้นนะครับส่งไปรักษาตัวที่บำราศนราดูรยืนยันไม่ใช่คลัสเตอร์ หลังจากที่คุณศิระแถลงปุ๊บเนี่ยโอ้โหทางผู้กำกับการสน.ปทุมวันพันตำรวจเอกพันษาอมราพิทักษ์ชี้แจงทันทีครับ บอกได้ให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเรียกผู้ประกอบการมีอยู่สิบสองร้านในโซนนั้นนะฮะ มาชี้แจงเลยใช่ร้านคุณหรือเปล่า สองก็คือคลิปเก่าหรือคลิปใหม่ หรือเป็นร้านที่เคยถูกจับกุมมาก่อนหน้านี้หรือไม่ ตรวจสอบไปตรวจสอบมาบอกสิบสองร้านไม่มีร้านไหนเข้าข่ายสถานบริการหรือสถานบันเทิง
อืม
จริงๆเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเส้นบางๆอ่ะ
เนาะ
จดทะเบียนเป็นร้านอาหาร
เออ
อืม
ขายได้
ค่ะ
นะฮะจดทะเบียนเป็นร้านอาหารที่มีดนตรีก็ขายได้
อืม
แต่จดทะเบียนในนามบอกสถานบันเทิงนี่ยังขายไม่ได้
อา
เนี่ยก็กลายเป็นเป็นเขาเรียกว่าข้อแตกต่างกันอยู่นิดเดียวมันขึ้นอยู่กับว่าร้านไหนจดทะเบียนยังไงอะครับ
อืม
ทีนี้สิบสองร้านเนี่ยไม่มีเข้าข่ายสถานบริการเลยนะครับเปิดเป็นร้านอาหารที่มีใบอนุญาตขายสุราขายได้ถึงสามทุ่มเล่นดนตรีได้ถึงสี่ทุ่มสี่สิบห้านาที เมื่อคืนเราก็เลยจะเห็นว่าตำรวจ ปทุมวันเนี่ยนำกำลังไปตรวจสอบบรรดาร้านอาหารและสถานประกอบการที่ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าตามที่เป็นข่าว ก็มีการฝ่าฝืนอยู่สองร้านเพราะว่าอะไรฮะเลยสามทุ่มมีเครื่องดื่มตั้งอยู่บนโต๊ะซึ่งเขาห้ามผู้ว่ากทมบอก ถ้าเกิดสามทุ่มปุ๊บเนี่ยนะฮะอยู่วางใต้โต๊ะใช่ไหม
เออใต้โต๊ะ
อืม
<laughs> ดีนะไม่ใส่แก้วน้ำชา <laughs> บอกเกินสามทุ่มปุ๊บคุณต้องเททิ้งละ <laughs> หรือเอากลับบ้านไปอันนี้ก็ตามว่ากทมเคยพูดก่อนหน้านี้นะฮะอ่ะสองร้านนั้นก็โดนโดนดำเนินคดีกันไปครับ
อืม
นี่ก็เป็นประเด็นร้อนๆเพราะว่าถ้าเรายังไม่ระมัดระวังคือเราก็อยากให้เศรษฐกิจมันเดินนะ
ฮะ
อืม
อยากให้ผู้ประกอบการเขาลืมตาอ้าปากได้แต่ในอีกขาหนึ่งมันก็ห่วงมันควรจะมีจุดกึ่งกลางอ่ะ
เออ เมื่อกี้เห็นเขาเอาแก้วแบบเหมือนแก้วกาแฟอะแล้วก็
อืม
อืม
เขียนชื่อติดอ่ะ
อืม
ใช้แล้วก็ทิ้งเลยไม่ต้องแบบให้เด็กมาชงอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่แล้วทิ้งตอนตำรวจมาใช่ไหม
<laughs>
<laughs> อ้าวส่วนประเด็นเรื่อง iPhone นะมียังคงมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเครื่องที่ซื้อทดแทน iPhone เจ็ด รุ่นเก่าอะครับ เมื่อวานโฆษกพรรคกล้าคุณแสนยากรสิงห์วีรธรรมเนี่ยบอกแกเข้าใจนะไอ้เรื่องของการใช้ทดแทนมันเป็นครุภัณฑ์อะ ก็เข้าใจว่าหน่วยงานราชการเนี่ยเขาก็มีแบบนี้แต่ นะครับคนที่เข้าข่ายได้รับอะแต่ละคนโอ้โหเงินเดือนสูงๆทั้งนั้น
ก็เนี่ยแหละเขาถึงวิพากษ์วิจารณ์กันไง
อืมนี่แหละครับมีเหมือนกับมีปัญญาที่จะซื้อได้อะ
ซื้อเองได้
ซื้อเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีข้าราชการการเมือง ทั้งหมดควรจะประกาศไม่รับเลยเหมือนกับที่นายกประกาศ ไม่รับ iPhone เนี่ยนะฮะ
ยังดูดีกว่า
ยังจะดูดีกว่าเพราะว่าเข้าใจระบบราชการเนี่ยเขามีครุภัณฑ์ไม่ใช่แค่สำนักนายกนะฮะ
อืม
ในกระทรวงอื่นในอะไรเขาก็มีซื้อแบบเนี้ยคอมพิวเตอร์บ้างโทรศัพท์มือถือบ้าง
ค่ะ
นะครับ แล้วจริงๆก็เข้าใจว่ามันเก่าแล้วโอเคก็ควรจะเปลี่ยนแต่คนที่รับเป็นใครอันนี้น่าสนใจ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายคนครับมงคลกิจสุขสินธารานนท์ก็ออกมาโพสต์บอกแม้ที่ไอ้เงินค่ายางค่าข้าวเนี่ย ไม่มีปัญญาจ่ายนะครับแถมยังต้องไปขยับเพดานกู้เพิ่มขึ้นมาอีกนี่นะฮะ อีกหน่อยคงต้องแจกเบนซ์ให้กับข้าราชการแล้วมั้งนี่คุณเต้มงคลกิจนะครับคุณวันอยู่บำรุงเพื่อไทยครับ
อืม
สั้นๆง่ายๆมีเหลือให้ผมสักเครื่องไหมฮะ
โอ้โห ป๋าวัน
<laughs> ป๋าวันป๋าวัน
ป๋าวันมีเป็นโอ้ยตั้งกี่เครื่อง
คุณราเมศรัตนชเวงประชาธิปัตย์นี่พรรคร่วมรัฐบาลผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ
อ่า
คงจะแปลความหมายว่าแกซื้อมาเอง
อ๋อ
<laughs> นะฮะแล้วก็มีคนอื่นคุณลูกศรธนาพรนี่อดีตนางเอกยุคเก้าสิบเลยนะ
อืม
นี่ออกมาใจดีใจปั้มใจใหญ่ยกให้ไปเลยนะครับแต่คนจ่ายภาษีอย่างเราอย่าคิดเยอะค่ะ นะฮะหลังจากนั้นก็มีคอมเมนต์อะไรโหถล่มรัฐบาลกันแหลกเลย เมื่อวานทำให้ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำคุณณัฐริยาทวีวงศ์เนี่ยต้องออกมาชี้แจงอีกรอบเรื่องของการจัดซื้อ iPhone สิบสอง นะครับ มูลค่า สองล้านหกแสนกว่าบาทเนี่ย ก็บอกเป็นการจัดซื้อครุภัณฑ์เช่นเดียวกับการจัดซื้อคอมพิวเตอร์อายุการใช้งานมันก็มีบอกอยู่แล้ว
อืม
เพราะที่ผ่านมาใช้มาแล้วสี่ปี ในจำนวนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเครื่องมีอีกกว่าแปดสิบเครื่องเนี่ยนำไปให้เจ้าหน้าที่ไม่ใช่ระดับสูงด้วยนะระดับปฏิบัติงานใช้ เพื่อประสานสื่อมวลชนประสานวิปรัฐบาลประสานงานกับสสนะครับ และ iPhone เจ็ด ที่ใช้อยู่สุดท้ายมันก็ตกรุ่นไปแล้วมันก็ชำรุดนะครับ ก็ขอให้เข้าใจว่าครุภัณฑ์ที่ตั้งงบขึ้นมามีความจำเป็นและทำถูกต้องทุกขั้นตอนก็ย้ำว่าไม่เกี่ยวข้องกับนายกรัฐมนตรีนะครับ ประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นร้อนๆเมื่อวานสังคมก็แบบยิ้มมุมปากเพราะว่ากระจกเงานี่เขางับทันที
อ่า เออ ออกมาเลยอ่ะ
ขอรับบริจาค iPhone <laughs> ขอรับบริจาคโทรศัพท์ให้เด็กไปเรียนอ่ะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเครื่อง
สภาพไหนก็ได้รับหมดเลย
เพราะเด็กไม่มีเรียนเยอะนะครับถ้าคนทำงานด้านนี้จริงๆจะรู้ข้อมูลว่าบางบ้านไม่มีแม้แต่สัญญาณเน็ต
ค่ะ อืม อืม
ไม่มีโทรศัพท์บางบ้านมีเครื่องเดียวพี่เรียนแบ่งน้องเรียนสุดท้าย จะปาสองมือเลยไม่ได้ดีสักคนเลยนี่คือปัญหา
อ่า
กระจกเงาเลยออกมาเรียกร้องแบบนี้นะครับ คุณณัฐริยาก็เลยชี้แจงแบบนี้นะว่ายินดีนะฮะขอบคุณข้อทางกระจกเงาที่มองเห็นประโยชน์ของโทรศัพท์เหล่านี้แม้ว่ามันจะเก่ามาก ประสิทธิภาพอาจจะไม่เต็มที่แต่ถ้ามีประโยชน์เนี่ยสรนยินดีครับเดี๋ยวให้ส่งหนังสือมาแล้วก็จะทำขั้นตอนตามตามกฎหมายเพราะว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องเรื่องง่ายนะ
อืม อืม
ของทรัพย์สินราชการถึงแม้มันจะพังจะเก่าอ่ะ
เออ
มันไม่ใช่อยู่ดีจะจำหน่ายออกก็ได้เลยนะ
ก็มันเป็นของหลวงอ่ะ
มันก็ต้องมีขั้นตอนมีกระบวนการอะไรกันไปมีคณะกรรมการนะครับพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสาร เมื่อวานนี้ปรากฏอย่างนี้ครับมีนักการเมืองมีนักวิชาการและนักเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยเฉพาะฝั่งขั้วตรงข้ามรัฐบาล
อืม
ออกมาโพสต์ข้อความแบบนี้ บอกได้รับเมลอีเมลแจ้งจาก Apple
อืม
บอกมีแฮกเกอร์ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐเนี่ย พยายามเข้าถึงข้อมูลในมือถือนะครับ
อืม
เขาบอกนี่ Apple แจ้งมาทั้งคุณปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับและอีกหลายต่อหลายคนอาจารย์ประจักษ์ก้องกีรตินะครับศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ดรพงษ์ทองภวคพันธ์นี่หลายต่อหลายคน คุณศิรินีที่เป็นสื่อมวลชนด้วย เนี่ยฮะเขียนกันเต็มเลยบอกนี่ได้รับแจ้งจาก Apple เหมือนกัน บางคนก็เลยบอกตั้งคำถามว่ารัฐบาลควรจะต้องตอบเรื่องนี้นะ เพราะว่าทาง Apple ใช้คำว่ามีความพยายามแฮ็กจากหน่วยงานที่รัฐสนับสนุน ต้องการเข้าถึงข้อมูลขนาดนี้เลยหรือทำไมต้องแบบนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้คงจะมีปฏิกิริยามาจากทาง ดี อี เอส ครับ คุณผู้ชมก็เป็นปัญหาเรื่องราวทางการเมืองบ้านเราเนี่ยนะ มาดูข่าวดีๆกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้เรื่องปัญหาพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนายกใช้ Facebook เป็นสื่อในการที่จะชี้แจงบอกว่า หลังจากที่เข้าใจอ่ะหลาย เกษตรกรหลายอาชีพเนี่ยนะครับหลายสาขาเนี่ยกำลังเดือดร้อน ให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยเร่งหางบประมาณมาให้เพิ่มเติมฮะทำโครงการประกันรายได้โครงการสินเชื่อชะลอการขายทั้งข้าวยางพาราปาล์มน้ำมันต่างๆ หาเงินมาได้อีก หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะฮะก็จะ เสนอที่ประชุมครม.อนุมัติ ในสัปดาห์หน้าวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเพื่อส่งเงินเข้าบัญชีเกษตรกรในการช่วยเหลือครับ
อืม
ส่วนที่ใจหายใจคว่ำพูดถึงนายกแล้วนะฮะแหมตอนนี้ข่าวอ่อน เมื่อวานนี้มีภาพนี้ออกมาเดินลงมาจากที่ประชุมสภากลาโหมปุ๊บตึ๊บหนึ่งนั่นแหละ
<chuckles> อืม
นะ
ค่ะ
ข้ามขั้นไปนิดนึง นะฮะแต่สื่อก็จับตาเพราะช่วงนี้เกิดบ่อย
อ่า
อืม
นายกเองก็ออกปากเลยฮะว่าแบบใจมันไปเร็วอ่ะใจมันไปก่อนร่างกายคือไปก่อนหัวเข่า
อืม
นะฮะอีกช็อตหนึ่งก็ตอนที่จะเตรียมเข้ารถประจำตำแหน่งหัวไปปักนี่แกจับถึงรู้
อ๋อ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 
<laughs> จริงๆมันนิดเดียว
เออ
คนก็เลยบอกเอออาการบิ๊กตู่นี่ชักจะยังไงยังไงนะ ไปดูไม่ใช่ครั้งแรกนะครับเรื่องสะดุดเนี่ยยี่สิบเก้าตุลานี่โอ้โห สะดุดโพเดียม
อุ้ย เอออันเนี้ยช็อตเนี้ยหวาดเสียวกว่า
เพราะหน้าฟาดได้นะนะฮะทั้งตอนขึ้นและตอนลง
เออ
ยี่สิบสามพฤศจิกายนนี่ล่าสุดที่ไปงานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศนี่
เออเออเนี่ย
นี่ก้าวลืมดูสเต็ปเข้าไปนะครับ นายกบอก ไม่มียุบสภาแน่ๆสื่อก็ถามเพราะว่ามีคนไปโยงกันเนี่ย
อืม
เอออาการไม่ค่อยดีแล้วกฎหมายลูกเลือกตั้งก็กำลังจะพิจารณาด้วยเนี่ยบอกไม่ยุบสภาแต่จริงๆตอนนี้ทางฝั่งวิชาการส่วนหนึ่งนี่ทวงถามนะครับบอกถ้ากฎหมายลูกแก้ไขเสร็จเนี่ย ตามมารยาททางการเมืองต้องยุบสภานะ
อืม
ถ้าดูปฏิทินไทม์ไลน์เนี่ยน่าจะเป็นกลางปีหน้านะครับเมษาอาจารย์วิษณุกฎหมายเนี่ยจะเสร็จแต่ถ้าจะโปรดเกล้าขั้นตอนทุกอย่างเนี่ยจะกรกฎาคมอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันครับ มาปิดท้ายนิดเดียวคุณผู้ชมครับเมื่อวานเนี่ยเรื่องของราคาพลังงานที่มีรถบรรทุก ขู่จะหยุดวิ่งเนี่ยนะครับ เมื่อวานมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานฮะ บอกว่าจะปรับสูตรไบโอดีเซลเนี่ยคือมันก็มีหลายสูตรนะ บี สิบ บี ยี่สิบ บี เจ็ด บี อะไรแบบเนี้ย จะเหลือสูตรคือ บี เจ็ด นะครับก็คือใช้มาปาล์มน้ำมันมาผสมเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำให้เกษตรอาจจะมีเงินลดลงมาเนี่ยจากราคาไม่เกินสามสิบบาทเหลือยี่สิบแปดบาท
อืม
ทางฝั่งรถบรรทุกบอกเฮ้ยโอเคพอรับได้แต่ยังอยากจะได้มากกว่านี้
ยี่สิบห้า
เสนอสูตรอื่นก็จาก บี เจ็ด เหลือ บี สาม บี สี่ ได้ไหม
อืม
มันจะลดลงมาอีก แต่ที่ล่าสุดวันนี้จะเคลื่อนไหวจะหารือเรื่องการเคลื่อนไหวคือเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มฮะ
อืม
เพราะไปลด เลือกเอาปาล์มไปผสมดีเซลเป็นไบโอดีเซล ปริมาณการใช้ปาล์มมันก็ลดลง
เขาก็เสียประโยชน์อีก
เขาก็เสียประโยชน์อีกราคาปาล์มที่จากแปดบาทมันจะตกลงมาอีกไง
อืม
คือตอนนี้รัฐบาลบอกโอ้โหปวดหัวตึบเลย
ทั้งขึ้นทั้งล่อง
ทางขึ้นทางล่องเลยช่วยช่วยน้ำมันดีเซลปาล์มก็มีปัญหาอีกอ่ะเดี๋ยวรอว่ากันคงจะหาข้อสรุปได้ในที่สุดแล้วกันครับ
เออ ค่ะ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม